โอเคครับผมมาต่อกันนะครับสำหรับหอ Hell ประจำเดือนธันวาคมชั้นที่สองนะครับอ่ะมาดูกันนะครับบอสคือเจียน่านะครับหรือว่า Oracle มืดนะครับเงื่อนไขการทำสามดาวคือ ภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์เพิ่มลดเกจโจมตีก็คือไม่สามารถเร่งเกจและลดเกจได้นะครับและใช้เอฟเฟกต์ rune ปณิธานนะครับหรือว่า rune วิวนั่นเองนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นชั้นนี้ก็จริงๆเราก็จะเล่นการเน้นการ cc เหมือนเดิมแหละแต่ว่าในห้องแรกเนี่ยมันจะมี Veromos นะครับหรือว่าอีฟิตมืดนั่นเองนะครับก็ แล้วมันมีเงื่อนไขการลดเกจไม่ได้เนี่ย เราอาจจะลำบากตรงอีฟิตมืดนิดนึงนะแต่ว่าไม่ได้ยากจนเกินไปนะอ่ะเพราะฉะนั้นทีมที่ใช้เป็นทีมนี้นะครับเป็นหัวน้ำกริฟฟอนไฟนะครับแล้วก็มี มีแอนนาเวลนะครับแล้วก็มีโฮมูลมืดแล้วก็เทียนานั่นเองนะครับหรือว่าใครไม่มีตัวร่มเนี่ยสามารถใช้เป็น werewolf น้ำได้นะครับสามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะ หรือจะใช้เป็น จะใช้เป็นอีฟิตมืดก็ได้เหมือนกันนะคือเป็นอีฟิตมืดเนี่ยคอยคอยช่วยทำ stun แล้วก็คอยแบบคอยล้างระเบิดเวลาเวลาโดนสมมติว่าพลาดโดนออมืดวางระเบิดในห้องสุดท้ายเนี่ยก็ยังมีอีฟิตมืดเนี่ยคอยช่วยล้างได้นะครับเพราะนั้นก็เลือกเอานะว่าว่าเราจะถนัดตัวไหนนะเป็นร่มน้ำได้เป็น werewolf น้ำได้เป็นอีฟิตมืดได้นะครับได้หมดเลยนะก็แล้วแต่เราถนัด ในการใช้นะหรือจะเป็นไอ้นี่ก็ได้เนี่ยเป็นไอ้จองนำหรือว่าโดเคบิน้ำเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่าตัวนี้ก็สามารถ stun หมู่ได้นะครับแล้วก็ skill มันค่อนข้างชัวร์ด้วยนะครับสามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะก็เลือกเอาตามความถนัดของเราได้เลยนะครับอ่ะมาดู rune กันนะครับ Violence นะครับอันนี้เป็น speed เลือดสองช่องเหมือนเดิมนะถึกเร็วมีแม่นนะครับก็ เป็นสายลงหอปกติเลยนะ อ่ะตัวนี้นะครับเป็น Violence กับ Blade นะครับเป็น speed Crit Damage เอช พี นะฮะ ตัวต่อไปนะครับ Anavel นะครับอันนี้เป็น โอ้อันนี้ผมแก้ rune ตอนนั้นที่แก้ rune ไปลง หอคอยหอน้ำแน่เลยจริงๆตรงเนี้ยเป็นเป็น ไว โอ กับวิวนะที่เป็นที่เป็น resist ร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวผม ผมแก้ rune คืนก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆผมก็ใส่อ่าน่าจะเป็นเม็ดนี้แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นเม็ดนี้ อ่ะไม่เป็นไรใส่ไปก่อนแล้วกันมันมันเป็นมันเป็น rune วิวนะครับ เนี่ยจำไม่ได้แล้วด้วยว่าเป็นเม็ดไหนใส่ไปก่อน นี่ใส่ไปเลยนะครับ อ่ะเป็น ไว โอ View นะครับที่มีเลือดเยอะๆ speed เยอะๆแล้วก็ res ร้อยแล้วก็ติด Attack เข้ามานิดหน่อยนะ crit rate crit damage ไม่ต้องแม่นยำประมาณ สามสิบสี่สิบ ก็เล่นได้แล้วนะครับ หรือถ้าถ้าถึง ห้าสิบ ได้ก็ยิ่งดีนะฮะ แต่ว่าไม่ต้องเน้นมากนะแม่นสำหรับร่มนะครับเพราะว่า skill มันหลายฮิตนะฮะ อ่ะตัวนี้นะครับ ผมมืดก็เป็น ไวโอเลนกับผสม เอช พี สามช่องออกเป็นตัวสุดท้ายของทีมนะครับแล้วก็มีแม่นด้วยนะฮะส่วนเทียน่าเป็นสายศาสตร์ arena ปกติตัวเปิดตัวเปิดสายศาสตร์ arena ปกติเลยนะก็เป็น swift ชุดไวสุดครับก็ไม่ต้องแก้อะไรกลับมาเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะสำหรับวิธีการเล่นนะครับก็จริงๆชั้นนี้เล่นไม่ยากหรอกจริงๆก็คือเป็นการลบ buff แล้วก็ cc ไปเรื่อยๆนะครับโดยห้องแรกเนี่ยให้ค่าอีฟิตมืดก่อนนะครับเป็นอันดับแรกนะครับที่เหลือก็เก็บกวาดตามปกติได้นะครับอ่ะโอเคครับก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ไปลุยกันเลยครับผม